โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็จะมาเล่น Toilet Tower Defense เอ๊ะเราบอกแบบ Toilet Tower Defense กันนั่นเองวู้ฮู้ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นต่อกันนะครับ เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์อยากเล่นแล้วเนาะก็ผมอยากรู้เนาะเพชรมันได้ยังไงนะครับ ก็เลย อืมทำไมวะ นั่นแหละครับ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอใครใครที่เล่น Toilet Tower Defense นะครับ มีตัวอะไรบ้าง หรือตึงๆอะไรบ้างก็มาเทรดให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมันดวงซวยอุ้ย นี่ครับฮาโลวีนที่เพื่อนผมบอกว้าแล้วมันใช้กี่ candy ในการซื้อวะ อะไรอะ่ะ มันต้องใช้ อ๋อห้าร้อยเหรอ โอ้ ใครจะไปเล่นถึงวะเนี่ย คงถึงมั้งแหละไปลงด้วยลงด้วยลงด้วย เฮ้ย ดูสิมีเพื่อนลง เราลงด้วยเราลงด้วยโอ้แมปน่าจะยากอยู่นะ เออ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะทำแล้วก็เราไปดูกันเลย เอาเฮ้ย มันไปกันเองเลยอะโอ้โห อะไรอะทุกคนดูดี นิสัยไม่ดีเลย เลวมาก ไม่เป็นไรนะครับ เราไปลงเองเงินก็ได้ ลงคนเดียวก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่ลงสองคนจะอุ่นใจกว่านี้นะ มีใครลงด้วยไหม เงียบกริบมาทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา ไปกันเลย คนเดียวไหวอยู่แล้วครับทุกคน มี big speaker คอยแบกเอ้ยไม่สบาย เอ้ย หน้าจอ ไม่น่าทำให้หน้าจอขยับอัตโนมัติเลย เอา easy สิครับ ใครจะไปโหวตพวกอันอันเรื่อยๆล่ะ ตายกันเลยทีเดียวเขาบอกคำเดียว ตาย ไม่แม้ก็ตาย แปะ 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 ตีเข้าไป เฮ้ย เร็วเร็วจะได้ร้อยแปดสิบเร็ว ตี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 โอเค มา มาเลย skip wave มา เอาดิยิง มาได้ เป็นไง เป็นไง โดนยิงอะดี easy easy นะผมทุกคน แรกๆ easy หลังๆไม่รู้จะ easy ไหมสองคน skip wave skip wave เอาเงิน เอาเงิน เอาเงินก่อนครับ บอกคำเดียว แล้วก็วางตัว แค่ตัวเดียว damage ก็จัดจ้านแล้วอะ เออ ตัวไหนอีกไหม มามามา เฮ้ยผมว่าผมไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวนะ ผมเน้นวางตัวก่อนดีกว่า แล้วค่อยอัพกิ วางตัวไว้หลายๆหน่อย จะได้ปลอดภัยหายห่วง วางไว้กันเยอะๆนี่แหละ ผมชอบเลย กิเวฟเอาเงิน ดีนะ วางตัวเพิ่มไปละ โอ้เฮ้ย ตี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  โห ผ่านเรามาไม่ได้เลยน่ะ shake hand shake hand ตีตีโอ้โห แป๊บเดียว wave ห้าละโคตร easy เลย อะไรวะเนี่ย จะไป wave หกแล้วนี่ไง เฮ้ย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 น้องน้องเวอร์ละ up level ให้หมด up ให้หมด อย่าให้เหลือ เอามา เอาเงินมา เอาเงินมาอีก คีเวฟ เอาเงิน เอาเงินมา ข่อยต้องการเงิน เอาเงินมา ตัวเงินมาซะดีๆ ถ้าไม่อยากตุย มา อัปเกรดไปอีก ตี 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 เตรียมตัว shake hand ได้ แกตายแน่ skip ไปเลย ใส่หมดอ่ะ ผมใส่หมดอ่ะ เอาเงินมาดี wave แปดแล้วว่ะ โอ้ อะไรวะกระจอกว่ะ อู้ ไม่ได้เลยพวกนี้ อยากได้ตัวเงินจังเลย เว็บ เอาเงิน กระหายหิวในเรื่องเงินมากตอนนี้ เฮ้ย อันนี้เวลหนึ่ง เราต้องอัพเวลหนึ่ง ปึ๊บ ให้เป็นเวลสอง ดูสิ แค่ออกมาแค่นี้ก็ไม่ได้แล้ว auto skip ไปเลย ไม่กลัว lag หรอก เออ เดี๋ยวก็ lag ตาย โอ้ย ทำไม lag วะ เลิกดีก่อน เลิกก่อนไหม เออ เสียว เสียวค้างพังหมดเลย โอ้ง่ายๆเฮ้ยกด skip เองดีกว่า วิ่งมาเถอะ Skibidi กระจอกจัดอะมาดี อัปเกรดไปมีเงินละ อันนี้เวลสอง อันนี้เวลหนึ่งอัปเกรดไป ตัวไหนเวลหนึ่งอัปเกรดหายหมด ปึ๊บ โอเค รอร้อยแปดสิบเราก็จะมาวางตรงนี้ นี่ ผมเอาเผื่อบอสมันจะมาด้วยเลย มาแล้วก็มาเก็บเงินรออัปเกรด พี่ใหญ่ของเรา มาดิ มาดิ เท่าไหร่ละ กี่เปอร์เซ็นต์สามห้าสี่สิบ ผ่านนี้ละห้าเปอร์เซ็นต์ผมบอกเขาแหละ มาดิ skip wave ไปอีกอะ ชิวๆเขาชิวๆไหวชิวไหวชิว อัพตัวหนึ่งให้มันเต็มก่อน เป้งเหลือหกบาทนี่ไงหกสิบหก มาดิครับ max level สี่ สบายจังวะ ออกมาก็ตายละ ก็จอก มีให้ skip wave อีกไหมวะ easy ป่ะ ดูแทบไม่ได้ตีเลยไหนสองตัวนี้เนี่ย โอ้ย แทบไม่ได้ยื่นมือเลยตัวข้างหน้าเนี่ย ได้ยื่นมือละ ตี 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 spider toilet ก็ตายไปดิ เอาดิยับกินมากแม่งเลย รอรอรอ เอาเงิน เอาเงินรัวๆครับจังหวะนี้ กินได้กินครับ เอาดิ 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 มาดิ ผมอัปเกรดสองตัวเลย skip wave เอาเงิน easy มา ง่ายแล้วไง เฮ้ย ทำไม police toilet กระจอกจัง แล้วเราก็ไม่มีตัวเงินซะด้วย ได้เงินน้อยเลยทีนี้ มาทุกตัวต้องเลเวลสามก่อนให้ได้ พื้นฐานก่อน พื้นฐาน พื้นฐาน เราต้องเน้นเงิน wave สิบเจ็ดแล้วเนี่ย ยังอัปเกรดไม่ max เลย โอ้ ถ้ามีเพื่อนเล่นด้วยก็คงจะง่าย easy กว่านี้ อันนี้เราเล่นคนเดียว อัพจากเวลสองให้เป็นเวลสามก่อนดีกว่า จะได้หายห่วง skip wave ไปดิสิบแปดไปเลย มาดิ เตรียมตัวอัปเกรดละ ห้าร้อยแล้วห้าร้อยแล้วห้าร้อยหกสิบ ห้าร้อยแปดสิบห้าหกร้อยโอเค max อุ้ย ตัวอะไรมานี่เมื่อกี้ มันเริ่มเทิมตายเหมือนเดิม skip wave ไปสิบเก้า โอ้ยจะอัปเกรดทันไหมเนาะ เสี่ยวไม่ทันอ่ะทุกคน ผมไม่น่าทันนะ แต่ไม่เป็นไร เราแข็งแกร่งอยู่ละ ก็แบบว่าเราตึงนะครับ ไม่ได้โม้ ไป ตึงในเฉพาะ easy นะครับ เออ มา wave ยี่สิบ มาดิ ใครกลัว max ไปดิ ตัวนี้ก็รอ max เอ้ยลองบอสมา ลองบอสมาก็ตายบอกบอกแค่แหละ easy เอ๊ะตัวปืนนี่ไม่อัปเกรดเลยนี่ว่าเรา อัปเกรดหน่อย max level สามใช่ไหมดูทรงละ เช็คแฮนตายโอเค max level สาม damage หนึ่งร้อยบอสจะมาแล้ว เอาเงินมาเร็วๆ ตรงนี้ยังเลเวลสองอยู่เลย ลองบอสก็จะมาแล้วน่ะอัปเกรดไป มาแล้วมาแล้วลองบอสมาแล้ว เรียบร้อย บอสใหญ่มาแล้ว คุณฆ่ามัน ฆ่ามัน เรียบร้อย เย้ เราชนะแล้ว กดล็อบบี้ แล้วกลับมาล็อบบี้ เย้ easy จริงๆเลย ง่ายง่ายก็โหมด easy อะเนาะ เออ ผมว่าผมถนัดด่านนี้สุดแล้วแหละ มาดูซิว่าเราได้ candy มาเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบเอ็ดอุ้ย เรามีเงินหนึ่งร้อยแล้ว เรามีแค่ตัวนี้อะนาย ให้เราได้ไหม เออ เอ้ย โอ้โห ไม่ต้องสอหาครับ กากแน่นอนครับตัวผม เอาเซลล์ยังดีกว่าอีก สองตัวเลยด้วยอะ เซลล์ไป เอาเฮ้ย เอาตัวนี้กับตัวนี้ อะไรวะ เอ๊ะช่างเถอะปะปะปะรีบไปกันเถอะ มีใครจะลงด้วยไหมครับ รอบนี้ จะได้รอ เฮ้ยเขาจะลงกันอะไรกันอะ Toilet City เอาไปแล้วเหรอ เราลงคนเดียวก็ได้นะ เพราะลงคนเดียวก็ชนะ เอาเฮ้ยเผลอกดสตาร์ท อะไรวะ เอ้า ยังวะนี่ แล้วกดอะไรลงไป เอาใหม่ เอาใหม่นะครับทุกคน เสียเวลาจริงๆเลย ตัด ช่วยด้วยช่วยด้วยผมออกไปไม่ได้อะ มาทุกคน Toilet Tower Defense ตอนไม่มีอะไรพูดเลยแล้วเขาก็พูดไปเถอะ อ้าว ทำไม skip wave สองคนอยู่คนเดียวดิ เออไม่รู้เหมือนกัน เร็วผมอยากรีบเล่นแล้ว หนึ่งศูนย์ เอ้ยวางผิดตัว โอ้โหจะเปิดด้วยพี่ใหญ่สองตัว หมดกัน ตีไปก่อนพี่ใหญ่ เราทำพลาดอีกแล้ว เอาตัวปืนไปช่วยก่อนก็ได้อะ ช่วยได้อยู่ ช่วยเบา damage ได้อยู่อุ้ยคลิปเลย เอาเงินมาร้อยแปดสิบซะ เอาเงินมา เหมือนเราปล้นมันอะเออก็ปล้นนี่หว่าเออ ตัวยิงช่วยลด damage ไปนิดนึงช่วยลดเลือดไป แล้วพี่ใหญ่แล้วก็ตี combo กันไปนี่แหละ แก้วแก้วเอ้าเอาผิดอีกแล้วโอ้ย มาไม่ ทีนี้พวกมันไม่อยู่นิ่งๆแล้ว คดีนี้เราชิวละ มาดี มามาจากโอ้ยอีกแล้วเหรอ จำไว้ตัวแรก ตายไป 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 อย่าอย่า มา ตัวมาละ Big Speaker สุดยอด ก็แบบ easy easy นะครับทุกคนไม่ยาก อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เออมันหลุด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  ครั้งแรกที่มันหลุดเลยนี่ ด้วยมันหลุด ด้วยครับมันหลุด ไม่นะ เฮ้ยวางผิดตัวอีกโอ้ ยอด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรารีบมาวางก่อน โอ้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  อย่าเพิ่งหลุดไปสิครับคุยกันก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหลุดไป เราคุยกันได้ เราคุยกันได้ครับ เอาอีก เกือบแล้ว แล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยตัวก็วางไว้ตรงนี้เลย โอเค ง่ายล่ะ easy ไอ้นี่ก็ไปใกล้ๆ sell ทิ้งแม่งเลยไม่มีประโยชน์ หืม กองทัพ speaker กองทัพจอน speaker สกิเวลเงิน สกิเวลเงิน มาคราวนี้เอาเลเวลมาละ ทำอะไรเราไม่ได้หรอกไอ้พวกกระจอก speaker เตรียม jackhammer พวกเองอยู่ เตรียมตัวตุยไว้ซะดีๆ อัปเกรดไปดิ ไอ้นี่เวลหนึ่งก็อัปเกรดไป โอเค อัปเกรดไป มาดิ โอเย โอโอเย โอเย โอเย วิ วิเราวางเราก็วางเยอะเกินไป คลิปเวฟไปก่อน เอาเงินมาอัพตัวพวกนั้นหน้าดีกว่า คุ้มกว่าเยอะเลย นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง อัพไปเวลหนึ่ง เอาดิ เอาเงินเป็นพันมาเลย รวยแล้วรวย นี่ไง อัปเกรดตัวเดียวแม็กเลย มาดิ เก็บเงินชิวๆครับ มีแค่เนี้ย speaker เนี่ย เอ้ย อีกสองตัวดีกว่า วัวตาย อุ้ย ตายจริงก็วันนี้แหละ คีเวฟไปดิ คนเรามันรวยครับ มาดิ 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 โอ้ย เวฟสิบสามแล้วเหรอวะ เร็วจังวะ ดีแล้วดีแล้วทุกคน คลิปจะได้จบเร็วๆ จะยี่สิบนาทีแล้ว อะ เดี๋ยวตัดไปตอนเวฟยี่สิบเลยแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็เวฟยี่สิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอ้หลังจากเล่นมาเช็คยาวนาน เราเลย ยี่สิบสักที แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคของเรานะครับทุกคน เราอ่ะง่ายๆอยู่แล้วสำหรับเรา ค่ะพวกนี้ไปมันง่ายๆกล้วยๆของกล้วยๆบอกว่าจะโผล่มาก็รีบโผล่เฮ้ยอยากรีบจบแล้วว่า ดูดูดู กระจอก ตบไปดิ มันตบไปดิ อืมอัปเกรดไป เลเวล max ไปละหกตัว ง่ายๆครับลองบอสมาแล้วเหรอ บอสมาแล้วบอสมาแล้ว เฮ้ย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 หลุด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  หลุดไหมหลุดไหมเอ้ยชนะครับผม สวยครับ มามามาไหนก็จบแล้ว มาปิดคลิปกันดีกว่า มีก็มีก็มี Toilet Tower Defense สนุกมากเลยครับ เพลินมากเลยครับ เพลินมากเบื่อมากด้วย มา โอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ